สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมียวเหมียวไดอารี่ค่ะ ในวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าธนาคารไหนบ้างนะคะที่ช่วยหรือมีการลดหรือมีการพักจ่ายหนี้ค่างวดบัตรเครดิตและกับบัตรเงินสดให้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ในกรณีนะคะถ้าคุณเป็นลูกหนี้บัตรเครดิตกับบัตรกดเงินสด อันนี้ไม่ต้องติดต่อธนาคารนะคะ ก็คือทางธนาคารจะปรับลดให้ทันที ส่วนลูกค้าท่านใดที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยตรง เช่น ตกงาน ถูกเลิกจ้าง ให้ติดต่อธนาคารเป็นรายบุคคลเพื่อรับมาตรการในการช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษ ส่วนธนาคารไหนบ้างนะคะ เรามาเริ่มต้นที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงไทยนะคะ ก็คือจ่ายขั้นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย บาทต่อรอบบัญชี มีผลกับบัญชีเครดิตที่มีการสรุปยอดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนา สองห้าหกสาม จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาปี หกสี่ นะคะ ปี หกสี่ นะคะ เหมียวเหมียวพูดไม่ผิดค่ะ แล้วก็ เค ที ซี พาว นะคะ ก็คือเป็นบัตรเครดิตก็จ่ายขั้นต่ำที่ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยตรง ก็สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือถ้าคุณเป็นลูกค้าของกรุงไทยนะคะ ได้ที่เบอร์ call center ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม ห้า ศูนย์ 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 ต่อไปเป็นธนาคารไทยพาณิชย์ ก็คือปรับลดอัตราผ่อนชำระขั้นต่ำจากเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยอัตโนมัติตลอดปี หกสาม โดยธนาคารจะทำการปรับลดให้กับลูกค้าทุกท่านตั้งแต่เดือนเมษาปี หกสาม เป็นต้นไปเลย ต่อมานะคะเป็นธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงเทพถ้าคุณใช้บัตรเครดิตก็คือผ่อนชำระขั้นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ กลุ่มลูกค้าที่ได้ผลกระทบโดยตรงนะคะสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเป็นกรณีพิเศษให้เป็นคงที่เหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้เลยก็ติดต่อกับทางธนาคารโดยตรง ส่วนสินเชื่อบุคคลนะคะ พักชำระเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยเป็นเวลา สาม เดือน ต่อมาเป็นของธนาคารทหารไทยและธนาคารธนชาต ก็คือเป็นบัตรเครดิตจ่ายขั้นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บัตรกดเงินสดจากจ่ายขั้นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือเป็นแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนธนาคารกรุงศรีและบริษัทในเครือนะคะ ก็คือเป็นบัตรเครดิตกรุงศรีบัตรเครดิตกรุงศรี First Choice บัตรเครดิตเทสโก้โลตัสวีซ่า บัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวัน จ่ายขั้นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนสินเชื่อส่วนบุคคลหรือบัตรกดเงินสดจ่ายขั้นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วก็จ่ายลดลงมาเป็นแค่เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ ก็พอ ส่วนต่อไปเป็นของธนาคารกสิกรไทยนะคะ ก็คือถ้าเป็นบัตรเครดิตปรับลดผ่อนชำระขั้นต่ำหรือจากเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตลอด หนึ่ง ปี หรือพักชำระเงินต้นจ่ายแค่ดอกเบี้ย แล้วก็สินเชื่อเงินด่วนพักชำระเงินต้น แล้วก็ดอกเบี้ย สาม รอบบัญชีค่ะ ส่วนธนาคาร ยู โอ บี นะคะ ปรับอัตราผ่อนชำระขั้นต่ำเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึงปี สองห้าหกสี่ เลย ลูกค้าที่เป็นของ ยู โอ บี Cash Plus เอ่อ อัตราผ่อนชำระนะคะ ขั้นต่ำ สองจุดห้า จนถึงสิ้นปี สองห้าหกห้า เลยค่ะ ปรับอัตราผ่อนชำระขั้นต่ำเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองห้าหกหก ส่วน Citibank นะคะ Citibank นี่ก็คือจ่ายขั้นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีบัตร ขั้นต่ำที่เครดิตก็จ่ายตามยอดนะคะขั้นต่ำสองครั้งแล้วก็ลดอัตราดอกเบี้ยเป็นพิเศษส่วนสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยนะคะก็จ่ายเป็นสามงวดงวดละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่างวดเดิมเป็นเวลาหกเดือนลดอัตราดอกเบี้ยพิเศษสามเดือนด้วยค่ะส่วน อีออน นะคะถ้าคุณมีอยู่ในมีโครงการช่วยเหลือลูกค้านะคะที่ได้รับผลกระทบสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ห้า หก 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 และเบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ห้า หก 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 กด เก้า นะคะถ้าเป็นบัตรเอ่อเงินสด ยู เอ็ม Plus นะคะก็มีมาตรการช่วยเหลือลูกค้าเหมือนกันสอบถามได้ที่ลูกค้าฝ่ายสัมพันธ์ ศูนย์ สอง หก เก้า ห้า ศูนย์ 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 หก เก้า ห้า ศูนย์ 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 ตั้งแต่ แปดโมงจนถึง สามทุ่มเลยนะคะขอขอบคุณนะคะที่เข้ามารับฟังค่ะสวัสดีค่ะ